กัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สุผู้สุคนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จุคือเก่าครับ ตับใหญ่ๆ นะครับ เนื้อสันพี่น้องนะ เสือได้มามีหลายมาเลยครับมื้อนี้ เสือกรอบครับพี่น้อง มา คักๆ เลยมื้อนี้ มาไว้ก่อน ไปแจ่วครับพี่น้อง เต็มเลยครับแจ่ว โอ้ มาเผ็ดๆ เสือไปอีกเผ็ดๆ เพื่อความเหนียว มันเหนียวใส่หลาย โอ้ อ๋อ สดมันเลยครับ แก้คาวจังเลยครับพี่น้อง มา อู้ ขอโทษขออภัยผู้มีกินแอลกอฮอล์ มีกินก้อย มีกินดิบ มา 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 สวัสดีครับ แจ่วครับ มา มา ตับครับ เอาตับก่อนเลยครับ มา ขออนุญาตซดก่อนครับนี่ ซดลงไปเลยคำแรก มา เสือกรอบครับนี่ เสือกรอบ อู้ กรอบๆ เลยครับเสือ เอาไปรูดเตาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวยำไปได้ สวัสดีพ่อครับ เสือกรอบ โอ้ เสือน้อยเกือกตมครับ โอ้ ครับนี่ครับพี่น้อง มา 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 มะตูมซาอุครับอันนี้ อ๋อ คะน้าครับพี่น้อง ซดคะน้าครับอันนี้ ขอบคุณนะครับ ใบมะกอกครับอันนี้ ส้มๆ หวานๆ ใบมะกอก แจ่วอันนี้ก่อน ครับ มาลองเนื้อสันมาดิ นะครับ สดๆ เลยครับ เนื้อสัน เอากำนี้เลยพี่น้อง มา โอ้โห ครับนี่ครับ เกือกตมไปเลยครับ มุดตมไปเลย โอ้ คำใหญ่ครับนี่ ตับกับเสือครับพี่น้อง เสือเดียวเลย อู้ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนะครับ มา หนึ่ง สอง นี่ครับพี่น้อง อันนี้บีปลาค้อครับ บีปลาค้อหรือว่าเบือเพี้ยบาง เอาเสืออีกครับพี่น้อง มาบาดนี้ ซอยบางๆ ครับบาดนี้ บางคนก็ย่ำบ่ฮาดนะครับ ถ้าตาอะไร อ๋อ นี่ครับ ของแซ่บมันเลยครับนี่ ต้องจองก่อนเลยครับ บางนี้แซ่บ ถ้าเอาไปย่างนี่หยาบนะครับผม ตัวนี้นะ นี่ครับ ย่างนี่หยาบเลย ตับครับพี่น้อง นี่ครับ คะน้าครับ ซอยไปนำ กินไปนำครับ เดี๋ยวสิบ่ายเข้าแล้วครับบาดนี้ เนื้อสันครับพี่น้องนี่ เนื้อสันงามๆ นี่ครับ งามๆ เลยเนื้อสัน อู้ ซอยไล่ขวางนะครับ อ๋อ ครับพี่น้อง เอาลุเตาไปเลยครับ เตาไปเลยนะครับ โอ้ มา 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 กินนำเดียวเด้อพี่น้องครับ มะพร้าวเข้าไป คำนี้จุใจนะครับพี่น้อง มา คักๆ เลยครับนี่ โอ้ แจ่วขมๆ เสิร์ฟบีลงไปบ้าง เนื้องามเลยครับ อันนี้ผ้าขี้ริ้วนะ ซดผ้าขี้ริ้วจักคำ เนื้อเสือลงไปนะครับ สองตอนเลย เอามา